สวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางในการเล่น carry นะครับ ซึ่ง carry ที่ผมเอามาเล่นก็คือ Thorne เนาะ ก็ปัจจุบันณ patch นี้ก็ส่วนใหญ่จะเอา carry ไปยืนเลนตรงที่มีมังกรเล็กก่อนเนาะ เพื่อที่ว่าจะได้รับตังค์แต่ด้วยความที่ patch นี้อ่ามันได้รับเงินแค่ยี่สิบบาทนะ ถ้าไม่ได้รัดมังกรเล็ก ผมก็ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ยืนมังกรยืนเลนมังกรใหญ่ได้เลยครับ ผมก็มาเจอเลนกับเบลันดอร์ด้วย ถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเราสู้เขาไม่ได้นะต้นเกมนะครับ แนะนำให้ยืนยืนติดป้อมไปเลยนะครับ พยายามอย่าซ่ามากนะ แต่ในคลิปผมก็ค่อนข้างที่จะเล่นห้าวไปหน่อยจังหวะนี้เราก็ยืนไปก่อนครับ เพราะว่าเราต้องดู minimap บ่อยๆนะ จังหวะนี้ผมเห็นแล้วว่า roam เขากับ mage เนี่ยอยู่กลางแหละ ก็อาจจะเหลือ carry จังหวะนี้นี่เขายิงสวนผมเลยนะ แต่ผมก็สู้เขาไม่ได้ ก็อย่างที่บอกครับ ต้นเกมเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว จังหวะนี้ครับผมตอนแรกจะไปเอา wave กลางนะ แต่ทีนี้ mage เขาไม่ไม่เอา wave บนผม ผมก็เลยต้องกลับกลับเลนเนาะ เพราะไม่งั้นเนี่ยจะทำให้ carry ฝ่ายเนี่ยได้ตอดป้อมไปฟรีนะครับ ตอนเล็กตอดน้อยก็ถือว่าได้ตอดเนาะ <coughs> ก็รีบขึ้นมากันเลนดีกว่า แล้วก็การเล่น carry ที่ดีนะครับ ถ้าสมมติว่าไม่ได้เคลียร์ wave ไวเนาะ ก็แนะนำว่าไม่ต้องมาแท็กกลางก็ได้เนาะ หรือว่ามาช่วยกลาง แต่อันนี้เป็น Object Object เกิดนะครับ ก็เลยต้องมาช่วยเนาะ ก็อาจจะต้องทิ้ง wave บนไปนะ ก็มาทำให้ทีมเราได้มังกรก็ถือว่าคุ้มวันนี้ไฟครับ ก็ยืนยิงฟรีๆในพุ่มเนาะ วันนี้ไม่ต้องรีบ flick นะ เพราะว่าทีมเขาไม่มีตัวจ่าย damage ต่อ สไลด์ไปยิง ulti ไม่โดนนะซุบซุบผลักออกนะ วันนี้ก็แท็กกลางเลยเนาะ เพราะว่า mage ผมไปช่วยไอ้นี่อยู่ เราขึ้นไปบนนะไปรับ wave เพราะว่า Thorne เป็นตัวที่ต้องใช้เงินมากเลยครับ ต้นเกมทำอะไรไม่ค่อยได้เลย แต่ถ้ามีของเนี่ยโหดมาก นี่ก็ฟาร์มไปครับ <coughs> ก็ถ้าไม่มีอะไรทำแล้วก็กลับบ้านได้นะครับ ถ้า ไม่มี เลือด คือต่อให้เลือดเราโดนต่อไปนิดนึงก็แนะนำให้กลับเลยนะครับ เพื่อจะจะมาทันที่ creep wave ใหม่นะ จังหวะนี้เขามาซ้อนนะ คือผมเข้าไปยิงแล้วแต่ด้วยความที่ต้นเกมอะเนาะ เลยไม่ได้อะไร ส่วนเรื่องการเปลี่ยนกระสุน ผมผมก็ไม่ใช่คนที่จะเปลี่ยนกระสุนไวเนาะ นะครับ จังหวะนี้ก็ ยืนดูเขารับ buff ไปนะครับ เพราะว่า support ผมไม่อยู่ mage ก็ไม่อยู่เหมือนกัน ก็แนะนำยืนติดป้อมไปเลยนะครับ พยายามอย่าแหลมเนาะ อย่าลืนอย่ายืนเลย โขดหินนะครับ อาจจะเข้าไปพุ่มซ้ายได้นิดนึงนะ แต่ก็อย่าเดินเลยเข้าไป เพราะเวลาเรากลับเนี่ยเราจะอาจจะออกมาไม่ทัน วันนี้เพื่อนก็ fight กันผมก็ ไปเติมเนาะ ต้องเติม ก็สไลด์ไปยิง เนี่ยครับ ต้นเกมเนาะ ผมยิงใครแทบไม่เข้าเลย เพราะยังไม่มีของอะไร ตอนนี้ผมฟิกติดนะ ผมเลยตาย ก็พลาดไปเลย เหมือนเดิมครับผมกลับเลนนะ ยิง carry ก็ต้องรีบกลับเลนนะ แต่จังหวะนี้กลับไม่ทันมั้ง ก็กลับทันอยู่ มีอารัมมาช่วย ก็เนี่ยครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเออเราไม่มีอะไรทำแล้ว เนี่ยครับ creep ตรงนี้ถ้าป่าเราทิ้งไว้ให้นะ ก็สามารถมาเอาได้นะครับ เพื่อเป็นการ boost ตังค์ให้เรา ได้เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับ jungle นะนะว่าเขาจะเหลือ creep ตัวนี้ไว้ให้ไหม แต่ถ้าคนเล่นเป็นก็ก็เหลือครับ นะ ก็ให้แค่วันนี้ผมตีป้อมนะ แต่ตอนนี้เห็นแล้วว่าหายหายหมด map เนาะจะเห็นเห็น roam แต่ก็ยังตีอยู่ carry เข้ามา ผมไม่ฝืนตีให้แตกนะ เพราะว่าผมสู้เขาไม่ได้วันนี้ผมเห็นผมเพิ่งเห็นกบนะ เพราะว่าเขาหายตัวมา จะดีครับผมที่ไม่มีใครมาเติมต่อ เพราะเมย์เขาอยู่กลางนะ นี่ก็เคลียร์ wave ไปฮะ เราเขาก็มา ผมไปแล้ว ผมไม่กลัวนะ เพราะว่าไม่มีใครมาเติม แล้วกลับบ้านเหมือนเดิมครับ พยายามทำให้เลือดเต็มอยู่ตลอดเวลาเนาะ ว่า ตัวนี้มันมันบางนะครับ ตัวมันค่อนข้างบางเลย ตอนนี้เหมือนเขาจะสลับเลนแล้วนะ ก็เลย ก็ถือว่ายืนเลนง่าย กว่าเดิมเนาะ โอเคนะครับช็อตนี้ก็ไม่ต้องไป gank นะครับ เพราะว่า mage ยังอยู่กลางเลย เราไปเราเสีย wave บนก็รีบตีป้อมด้วย วันนี้ก็ support เรารีบนะครับ ก็แทงตีเลยก็ได้นะครับ ถ้าเลือดป้อมน้อยเนาะ โอเค จังหวะนี้พอเราได้ป้อมปุ๊บเราก็ได้เวลาเดินลงไป gank แล้ว ช็อตนี้ผมให้อารามเดินนำนะ เพราะถ้าผมเดินนำไปเดี๋ยวผมจะโดนในพุ่มตายก่อนได้ เรื่อง carry ก็พยายามอย่าเดินนำนะ ยกเว้นถ้าแบบของมันนำจริงๆอ่ะ แบบเราเกิดจริงๆอ่ะเออ แต่ถึงงั้นก็ควรจะ save นะครับ เพราะว่า ถ้าเราโดน shutdown เนี่ยหนักนะครับ เราจะโดน หนักเลย อีกทีมจะได้ตังค์แบบ แทบจะพลิกกลับมาเงินเท่ากันเลย ช็อตนี้ผมต้องรีบขึ้นไปบนนะ ผมทิ้งกลางนะ เพราะว่า ไม่มี creep เนาะ แต่เพื่อนเล่น ต้องกลับมาการบนนะครับ ก็ให้เพื่อนเล่นไป แต่ยังดีที่เพื่อนเล่นไหวเนาะ วันนี้ mage กลับบ้านเนาะ ผมก็เลยต้องมารับกลางแทน แล้วก็ถ้าเล่นเป็นทีมก็ให้ mage ขึ้นไปบน อ่า ป่าขึ้นไปบนก็ได้ครับ แต่ mage ก็ต้องเสีย creep เนาะ เพราะว่า carry ก็เป็นตัว late game อะใช้ของ ถ้ามากับทีมก็คงเข้าใจอยู่แหละ แต่ถ้ากดโซโล่ก็ เอาได้ก็เอาครับ เพื่อนก็น่าจะเข้าใจอยู่ เพราะว่าเล่นอยู่ในระดับนี้แหละ จังหวะนี้เห็น carry นะก็ไล่ยิงเลย เขา ulti ใส่ผมเลยนะ ดีนะครับที่ support ผมเข้ามาจับได้ ถ้าไม่จับผมอาจจะตายก่อนเนาะ เนี่ยจังหวะนี้ก็โอเค creep เสร็จก็กลับบ้านเหมือนเดิมครับ อ๋อแล้วก็เรื่อง item นะครับ ถ้าคิดว่าอ่าอีกทีมเนี่ยแท้งเยอะนะครับ ก็แนะนำให้ออกมุลาก่อน โอมิอาร์มนะครับ แต่คิดว่าเกมนำหรือว่า เออแท้งอาจจะไม่เยอะก็ออกโอมิอาร์มไปก่อนนะครับ วันนี้ลำจับสวยนะครับ จับในป้อมเลยนะ ผมก็ยิงป้อมไป ยิงป้อมก่อนนะครับ ผมแนะนำว่าถ้า creep เข้าเนี่ย แล้วอีกทีมหนึ่งก็มากันเนี่ย แนะนำให้ตีป้อมก่อนนะครับ ถ้าตีได้นะ อย่างเราก็ต่อเลือดป้อมไปก่อน คนค่อยจัดการนะ เพราะว่าเราต้องเอาป้อมให้แตกก่อน นี่ผมตีไป เขาไม่ตายนะ ตีผมเมามากเลย วันนี้ก็ ขโมย buff เลยนะ เอา buff เขาเลยนะ ไม่ได้ขโมย เพราะว่าผมเห็นแล้วป่าอยู่ข้างบน เพราะว่าจะได้มา fight ด้วยครับ วันนี้ผมรอ ผมคิดว่าฮายาเขาจะมาตีมังกรใหญ่นะ เลยดักกันสองคน ใช่ครับ แล้วเขาก็ตีจริงๆ ผมเรียกรวมแล้ว แต่ไม่เอานะ เพราะว่าคลิปกลางเข้า นะครับ กระสุนที่ผมชอบใช้ก็จะเป็นนี้ครับ ม่วงเหลืองเนาะ แล้วก็ฟ้าสาม แบบอื่นไม่ค่อยใช้ครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงเหมือนกัน <laughs> สไลด์ไปยิงป๊อกป๊อกติด slow แล้วก็ จังหวะนี้พลาดนะ เพราะว่าอ่ะ carry เขา ulti มาสวย อันนี้ก็ดูเพื่อน fight ไปนะครับ ถือว่า fight ชนะนะ คุ้มครับผม จังหวะนี้นะครับ ก็ไม่ต้องรีบโผล่นะ ก็ตี creep เล็กไปก่อน ก็ผมเห็นแล้วว่าอีกทีมเขาโผล่บนเยอะเนาะ ก็เจอลิกเตอร์ก็ไม่เป็นไรครับ เอาเคลียร์ไปก่อนเผื่อมีคนมาเติม เพราะว่าผมยืนอยู่คนเดียว minimap แล้วก็เพื่อนก็ ยังอยู่ไกล ก็จังหวะนี้มาเปิดมังกรใหญ่แทน ก็ carry นะครับ สามารถเปิดมังกรใหญ่ได้นะ เปิดครับรอเพื่อนอย่างเงี้ย รอป่ามา แล้วก็ทิ้งเลยครับ มาเอา wave เนาะ ว่าเพื่อนตีอยู่แล้ว เราต้องเน้นเอา wave เป็นหลักเนาะ เพราะว่าจะได้รวยไว วันนี้ผมพลาดนะ ผม ผมน่าจะเข้าไปยิงก่อนเนาะ ulti ค่อยใช้ นี่ก็ถือว่ายิงฟรีนะครับ สไลด์ไปยิงป๊อกป๊อก วันนี้ผมไม่เข้าไปข้างในนะ ในพุ่ม ไม่ตามนั่นแหละ เพราะว่าเผื่อเขาดักอยู่ เพราะลิกเตอร์นี่ต่อให้เลือดน้อยก็สามารถ ฆ่าผมได้นะครับ วันนี้เหมือนเดิมครับ ยิงป้อมก่อนนะ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เพราะว่าเขาเข้ามาไม่ได้อยู่แล้ว วันนี้หลังเข้าผมพลาดนะ ว่าฮายาเขาเกมนี้ฮายาป่านะครับ ก็เลยจะดูแรงๆนิดนึง ผมก็เลยพลาดไป จริงๆก็ได้ป้อมแล้วก็ควรจะถอย แต่อาจจะถอยไม่ทันอยู่ดีแหละ นี่ก็การป้อมโดนฮายาตีฟรีนะ ติด slow พยายามดู minimap เนาะ พยายามเลื่อน minimap ว่าโอเคคีเป็นไง วันนี้ได้ อ่า carry เขานะ ถือว่าโอเคเลย ก็เหมือนจะ fight อันนี้ดีนะครับที่ผมตีลิกเตอร์ก่อน ไม่งั้นผมสไลด์หน้าไปแล้ว ไม่งั้นผมอาจจะโดนลิกเตอร์เกี่ยวได้ นี่หาจังหวะดีๆครับ ไม่ต้องรีบครับ เพราะว่าเพื่อนเราไล่อยู่ ไม่ต้องแบบโอ้โหพุ่งหน้าเข้าไปเลยนะครับ ไม่เอานะครับ ยืนหลังๆไว้นะครับ ก็รอดูจังหวะดีๆ รอดูว่าเขาจ่าย skill ไปหมดหรือยังเนาะ ค่อยเข้า ก็ เดินมาตีป้อมครับตีไปเลย ตีป้อมไปเลยครับเพื่อนจะ fight ก็โอเคพอเพื่อน fight อ่ะแบบดูดูไม่ดีแล้วก็ช่วยเพื่อนตีก็ได้ นี่ตีไล่นะ นี่ก็ต้องเคลียร์ มังกร เคลียร์ Dark Slayer เนาะตัวเล็ก ก็วิ่งครับวิ่งหาฟาร์มเนาะ เนี่ย creep creep บนเข้านะครับก็โอเควิ่งไปข้างบน รับ creep เนาะ แล้วกลับเลย ไม่ต้องดันต่อนะครับตัวเราไม่ใช่ตัวแยกดันเนาะ ไม่ต้องแบบดันลึกนะครับ กลับมาเอา creep เนาะมาเอาตังต่อ ตอนนี้เพื่อน fight นะครับผมก็ต้องรีบลงไปเติมนะเพราะว่าตัวผมเนี่ยเริ่มมี damage แล้ว ตอนนี้ก็เข้าสู่เข้าสู่ช่วง late game แล้ว ไหนก็เห็นแล้วลิกเตอร์งัดสองทีแล้วก็กระโดดเข้าไปเลยครับ ลำจับเอาจริงๆลำไม่ต้องจับก็ได้นะครับความคิดผมเนาะ ว่ายังไงเขาก็ตายแล้ว ว่าเขางัดไปสองทีแล้วไง ตอนนี้ก็สิบห้าทีแล้วนะครับก็มืดแล้วเนาะ นี่ผมยิงเลยผมสู้เลยนะครับเพราะว่าตัวผมมีของแล้ว ต้องมี step ในการหลบ skill นิดนึงนะถ้าโดน skill mage ก่อนเนี่ยอาจจะตายได้ก่อน จะแนะนำให้เปิดเขาก่อนเลยนะครับเพราะว่าถ้าถ้าเกิดเขาเข้ามาเห็นเนี่ยเขาอาจจะเขาอาจจะมือไว แล้วก็ burst ผมตายก่อน ว่าเมื่อกี้ครับก็ เคลียร์ wave เสร็จก็กลับเลยนะครับกลับมาช่วยเพื่อนเนาะ ว่าเขาหายหมดนะครับก็คือเพิ่งมาโผล่ตอนที่ผม warp กลับบ้านเมื่อกี้แหละ แนะนำครับเล่น carry นะครับดู minimap บ่อยๆเนาะ แล้วก็ถ้ายืนเลนคนเดียวมันเหมือนช่วงต้นเกมก็พยายามอย่าแหลมนะครับ อย่ายืนลึกอ่ะ ก็ยืนติดป้อมได้ติดเลยครับเคลียร์ wave ช้ากว่าไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าตัวเราเป็นตัว late game นะครับขึ้นเกมก็ปล่อยเขาไปก่อน ที่จังหวะนี้ก็ของหมุน full แล้ว ก็อย่าลืม set set เป็นเคียวต่อด้วยนะครับ ถ้าใครมือไวก็แนะนำให้ เซตเป็น Active Off ก่อนแล้วค่อยเคียวเนาะ ตอนนี้เราเสีย มังกรเนาะ เสีย Dark ก็ต้องนาคอสก็โอเคแยกดันดีอยู่นะเพราะว่า ผมว่าทีมเราน่าจะกันไหวเนาะ ก็แนะนำเอาตัว Dark ก่อนนะครับคือทีมเขาทิ้ง Dark แบบ น่าจะบุกเข้ามาเนาะ สไลด์เข้าไปเลยเพราะว่าเป็น carry ตัวเดียว แล้วเขาลำมา ผมไม่ ulti นะ ผมรอยิง ยิงไปสองทีเขาติดเคียวเนาะ เราก็ทิ้งเลย เรามาเอาเอา creep ก่อน ว่าระแวงว่าเผื่อ creep มันเข้าป้อมไหม ทีนี้อ่านาคอสก็ทำดีนะ ได้ป้อมในแล้วก็รอดด้วย ทำให้จังหวะนี้เราคุ้มสุดๆเลยครับ นี่หลบนะ skill สองถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าใช้นะครับ ดูช็อตเมื่อกี้นะครับ ก็สามารถหลบ ลิกเตอร์ได้เนาะ ถ้าเกิดผมสไลด์ไปยิง creep เนี่ยเมื่อกี้ผมอาจจะโดนงัด แล้วก็เสีย flick ฟรีได้นะครับ เดี๋ยวก็ยิงเหมือนเดิมก็ยิงป้อมฮะ วันนี้ก็เข้าไปเลยครับ ผมมันติ flick นะปุ๊บแต่ไม่ตาย คือเลือดเขาน้อยกว่าครึ่งหลอดแล้วแหละ แต่เขาไม่ตาย ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน วันนี้ค่อยๆยิงฮะ ยืนหลังไว้ไม่ต้อง สไลด์เข้าไปข้างหน้าเนาะ สไลด์ข้างๆพอ วันนี้ creep หมดนะครับ แล้วก็ทีมเขาก็กลับไปตั้งหลักกันหมดแล้ว แล้วก็เกิดอีก เราก็เลยถอยดีกว่านะครับ ไม่ต้องฝืนนะครับ เพราะว่าทีมเขาเนี่ยมีของก็ไม่ใช่ว่าไม่โหดนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็ยังฟาร์มไปเนาะ ตี creep เล็ก creep น้อยไป ครับผม จังหวะนี้ก็โอเคเอา buff หน่อยเนาะ เพื่อที่จะทำให้ผมเนี่ยเวลายิงจะได้ติด slow หนักกว่าเดิมนะครับ นี่ผมรอนะ รอเขาโผล่เนาะ แล้วก็ค่อยไปเหยียบ เผื่อแบบมีคนมาดัก แต่ไม่มี วันนี้เขาเข้าพลาดนะ เขาเข้า mage ผมแต่ไม่สำเร็จนะครับ เราไม่เสีย jungle ไป จังหวะนี้ mage เขา มีที่ไปนะ ก็โดน ulti ผมเก็บงานไป เออช็อตนี้คือแทบจะชนะละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าทีมเราไม่โยนเนาะ ก็บุกเลยครับ อีกทีมมีสองตัวก็เป็นลิกเตอร์กับแคลรี่ก็ ไม่น่ารอดนะครับ วันนี้อ่าอารามจับดีนะครับ ผมไม่โดน damage อะไรขนาดนั้น ก็ โอเคครับ จบนะครับ ก็เป็นแนวทางในการเล่น Thorne เนาะ ผมอาจจะอธิบายติดๆขัดๆไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ชนะไปนะครับ Thorne นะครับผมก็เป็น แนะนำนะครับว่าต้นเกมนะครับ เลี่ยงได้เลี่ยงนะครับ พยายามอย่าเล่นเยอะเนาะ ยืน safe safe ไว้นะครับ แล้วก็ late game ก็เจอกันนะ นี่ครับก็ สามารถคอมเมนต์แนะนำติชมได้นะครับ วันนี้ก็บ๊ายบายครับ